โอเคไป
อ่ะเดี๋ยวนะ
หนึ่งสอง
สวัสดีครับพบกับพวกเราวลชชครับผมเพิ่งดูบอลจบกั้นเมื่อตะกี้เป็นยังไงบ้างครับคุณนันครับ
สวัสดีครับ เย
โหยลุ้นลุ้นเยี่ยวเหนียวบอกตรงตรงนี้เลย
เป็น แมตช์ที่
หัวใจจะวาย
สนุกและดูเดือดมาก
หัวใจจะวาย
ตกลงเรามาคุยเรื่องบอล
ไม่ใช่คุยเรื่องบอล
เอาไม่ใช่
โอเคไม่ใช่
อันนี้ก็ได้เป็นแบบคลิปสุดท้ายของปี 2565
อ่า
อ่า
นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเพลงใหม่ ออกมามากมาย
อืม
อ่า
แล้วอันดับเพลงในดวงใจ 5 เพลงที่แบบคุณชอบที่สุดในปี 2022 เนี่ยมีเพลงอะไรบ้างเผื่อจะเอามาแบ่งปันให้กับผู้แวะผ่านมารับชมได้ไปลองฟังกันดู
อ่า
นะฮะเริ่มจาก
ซึ่งห้าอันดับพวกเนี้ย
5 อันดับนี้
เราอาจจะซ้ำกันได้
อาจจะซ้ำกันได้แล้วก็เป็นความชอบส่วนบุคคล
เพราะว่า
ใช่
เป็นเพลงที่แบบอาจจะแบบเราชอบดนตรีเราชอบ MV เราแบบมันเป็นเพลงที่แบบส่งผลต่อสภาพจิตใจอันนี้ก็
อ่า
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะฮะก็เป็นความชอบส่วนบุคคล
ได้ อ่า
ก็ดูไว้เป็นความบันเทิงแล้วกัน
อย่างนั้น อาวุโสเปิดก่อน
ผมตัวก่อนเชิญเลยครับพี่ก้อง
โอเคครับ เพลงแรกนี่คือเพลงมหาชน
เรียงจากอันดับ5ไปหรือว่า
อ่า
เรียงจากอันดับ5ไปหรือเปล่า
ห้าไล่ขึ้นไปถึงหนึ่งหรือว่าไง
เอาจริงๆก็คือ5อันดับของผมเนี่ยมันพอๆกัน
อ่า
ก็คือมันเป็นเพลงที่อ้าวคิดว่ามันเพราะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงข้างรัก
อ่า อ่า
เพลงแรกเลยเนี่ยจะเป็น
เปิดลิฟต์โต๊ะริม
ริมโต๊ะ
ริมโต๊ะ
โต๊ะริมโต๊ะริมโต๊ะริม
อ๋อโต๊ะริมโทษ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 
พามพาม
อะไรกันครับ
เล่นกันซะแล้ว
ก็คือเพลงเนี้ยนนทนนท์เนี่ยเขาลิขสิทธิ์เขาไม่แพงด้วย
อ่า
คนเอาไปร้องเยอะ
อยู่ทุกคอนเสิร์ตไปทุกคอนเสิร์ตเจอเพลงนี้ทุกคอนเสิร์ตเลย
ใช่ลิขสิทธิ์เขาไม่แพงก็เลยมันก็เลยยิ่ง ดังขึ้นมาอีกคนเอาไปร้องเยอะแล้วก็เป็นเพลงที่เพราะข้างรักอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ in love อะไรเงี้ยมันทำให้ผมว่ามันเป็นเพลง feel good แล้วก็เพลงต่อไปเพลงต่อไปจะเป็นเพลงแบบอาจจะไม่ค่อยตลาดเท่าไหร่ก็คือเป็นเพลงของวงเด็บ
อ่า
17
17 นาทีที่
17
17
ฉัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเพลง
17ของเดฟนะฮะ
อ่า
แปะเพลง
อ่า
หากจะปล่อยให้เธอผ่านไปคงจะไม่ดีแต่จะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็น
ลองฟังดูมันจะเป็นจังหวะสนุกสนุกซึ่งผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่
ก็เดฟสมชื่ออะ
มันตึงตึงตึงมันผมชอบอ่ะก็คือมันเป็นอะไรที่เป็นจังหวะสนุกสนาน
อ่า
in love ข้างรักเหมือนกัน
อ่า
ต่อไปเป็น
ฟังแล้วคึกคัก
ต่อไปก็ผมว่าเพลงที่ผมเลือกมาส่วนใหญ่จะเป็นมหาชนนะอันนี้ก็เป็นแฟนผมน่ารัก
อ่า
ของโบ ก็คือจะเป็นเขาเรียกอะไรประกอบละครแล้วก็เป็นแบบว่าเพลงของช่องสามอะเนอะมันก็
ประกอบละครอ่ะ ใช่
หวานหวาน
คนก็รู้จักเยอะ
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเอามีท่าเต้นด้วยเหรอ
ไม่รู้
แล้วก็พูดถึงแฟนๆก็จะมีอีกเพลงหนึ่งก็เป็น ซ้อมมีแฟน
ซ้อมมีแฟนผมต้องซ้อมมีแฟนก่อนใช่ไหมใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่นะฮะ ก็คือ ก็ feel เดียวกัน
อ่า
นะ ส่วนเพลงสุดท้ายอาจจะเป็นออกเศร้านิดนึงก็คือ เอาใจลงไปเล่นเองของซาร่า ด้วยความที่จริงๆอ่ะผมชอบซาร่าเพลงก่อนหน้านี้เพลงอะไรนะที่เป็น
จำผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตแพทซะด้วย
ร้องยังไงร้องยังไง
นึกไม่ออกแปะไหม
แปะไว้
เออแปะ
แปะไหม
เดี๋ยวแปะไว้เพลง
ไว้เดี๋ยวแปะไว้
เดี๋ยวแปะไว้
มันจะ
มีเพลงก่อนหน้านี้แต่ปรากฏว่ามันเป็นเพลงที่มันเก่าแล้ว
เพลงก่อนนี้อ่า อ่า
ก็เลยอ่ะมาอัปเดตเพลงซาร่าเพลงใหม่เอ้ยเพลงนี้ก็เพราะเหมือนกันแต่เพลงอาจจะเป็นแนวเศร้าเพลงก่อนหน้านี้เป็น In Love เดี๋ยวเพลงอะไรเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้แล้วกัน สำหรับผม5เพลงประมาณนี้
ครับผมอ่ะพี่นัทเลยนัท
ตามอาวุโสครับ
อาวุโสอาวุโส
อันนี้ก็
ก็
นะครับได้ไหมวะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเจฟเพลงของเจฟ
นะครับได้ไหม
อ่า
เจฟ
อ่าฮะ
jeff satur
อ่า
ไม่รู้เรียกถูกป่าวะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เออก็จะเป็น loop คือแบบเวลาชอบใครหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบแค่แต่บอกเขาเลยเอ้ยไม่เป็นไรพรุ่งนี้ละกันอะไรเงี้ยก็ผ่านไปเรื่อยๆแม่งก็คือแบบแม่งเป็น loop อยู่เงี้ยเดี๋ยวก็พรุ่งนี้
อ๋อ
นี่คุณมาแนว
วันนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ของเมื่อวาน
ยังไม่กล้าบอกก็คือ
อ่า
งงไหม
เฮ้ย
นี่คือชื่อเพลงภาษาไทยเขา
ชื่อเพลงอ๋อ
วันนี้ก็คือ
ใช่
พรุ่งนี้ของ
วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ของเมื่อวาน
เมื่อวาน อ่า
รู้
loop
ลูปโอเคโอ
อ่ะโอเคอ่ะ
ใช่
เคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ลูปแล้วกันง่ายกว่า
ใช่แล้วก็ในเรื่องดนตรีด้วยอะไรเงี้ยก็ชอบแบบมัน deep deep หน่อย
ในคลิปนี้เราจะ insert
มีเดี๋ยวมี insert ให้ตอน
insert
อ่ะ
พูดชื่อเพลงจบแล้ว insert เลย
ลิขสิทธิ์กระจายเลยไม่ใช่
เออ
เรียบร้อย
ไม่
โดนทุกคลิปอยู่แล้ว
เรา
โอเค
ไม่เป็นไร
เรา insert ทั้งเพลงเลยเหรอ insert เพลง
ได้เอา
ไม่ก็
เลยเหรอ
แค่แบบ
ประมาณ
เป็น
ท่อนหนึ่ง
10 วิ
ช่วงๆ
สิบวิ
10 วิ10
อ่า
วิไม่โดน10 วิไม่โดน
เอาแค่แบบท่อนติดหูแล้วกันให้แบบเผื่อใครไหม
เผื่อใครอยากฟังนะ
เออ
อ่ะโอเคอีกอันก็น่าจะตลาดหน่อยของ ink waruntorn นะฮะ
เฮ้ย
อ่า
ชอบอยู่คนเดียว ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยชอบอยู่คนเดียว
อ่า ก็
เป็น
ชอบอยู่คน
จาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ใช่
จากเป็น loop มาแล้วก็แบบไอ้เหี้ยก็กูก็ใช่อ่ะคนที่กู loop อยู่อ่ะก็กูชอบคนนี้คนเดียว
เออ ชอบคนนี้
อ่
อ่ะเออ
คนเดียวอ่า
าข้างรักนะ
เป็น story
เป็น
ครับเนี่ย
เหรอ
story ของผมมันมี story เออ
เอ้ยเพลงเขาต่อกันเพลงเขาต่อกัน
แล้วก็แบบว่าก็ชอบอยู่คนเดียวไงแต่พอแบบอ่ะเริ่มแบบได้พูดกับเขาแล้วและได้
อ่า
อ่า
อยู่ด้วยกัน
อืม
ชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอขึ้นครับ
อ่า
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ
ดูมีแบบ
อ่าก็ฉันน่ะชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอไงฉันได้มีความสุข
อ่าฮะ
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่คนเดียว
เต็มที่อะไรประมาณเนี้ย อยู่คนเดียว
เดี๋ยว
mix เฉยเลย
อะไรวะเนี่ย
โอเค อ่า
แล้วก็เพลงที่สี่
แล้วพอเราได้อยู่กับเขาแล้ว
ได้อยู่กับเขาแล้ว
คลั่งรักแล้วตอนนี้คลั่งรักแบบคลั่งรักมากๆเลยความรักเราอะเปรียบเหมือนจักรวาล
เออ
อ่า
เฮ้ย
จักรวาลชุบแป้งทอด
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
เธอรู้ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไหรจะบรรยายยังไงให้เธอรู้ดี ว่ากว้างเกินฟ้าค่ำคืนนี้ไม่รู้จะพูดอย่างไร
เพลงนี้ไม่ขาดไม่ได้หรอกเพลงเนี้ย
เพลงนี้ขาดไม่ได้เพลงนี้ขาดไม่ได้จริงๆ
เพลงนี้เป็นเพลงโปรดของเขาเลยแหละ
ใช่เพลงโปรดเพลงของคนคลั่งรัก
อ่า
แล้วก็ร้องโดยพี่ว่าน
เออ
นักร้องคนที่แบบ
ว่านวันวาน
วาน ธนกิจ
อ่ะ เป็นนักร้องที่แบบเออชอบส่วนตัวอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายนะฮะพอคลั่งรักหรืออะไรเสร็จก็อาจจะขอเป็นแฟนขึ้นมาก็
อ่า เฮ้ย
โปรดเธอพิจารณานะฮะพิจารณาของ Marketeer
เออ
เอ้ย คุณนี่เป็น story เลยนะ
ใช่เป็น story นะฮะของผมมันก็จะแบบ
ตอนนี้เรียงกันห้าเพลงนี้ทำเป็น
ทำเป็นซีรีส์ได้เลย
พล็ อตเรื่อง
เออเป็นพล็อตเรื่องหนังได้เลย
เป็นพล็อตเรื่องได้เลย ก็คือมันมี
ซึ่งแบบ
story เหมือนแบบเอาจริงๆมันก็มีคนแบบที่ทำให้เราคิดอย่างนี้แหละเออมันก็เลยออกมาเป็น playlist นี้5เพลง
อ่า
ใช่ก็
ข้างรัก in love กันไป
เดี๋ยวลองไปฟังดูที่ผมแปะมันอาจจะแบบคุณอาจจะไม่เคยฟังก็ได้อาจจะเป็น playlist ใหม่ของคุณ
อ่
อ่
คุณอาจจะชอบก็
า
า
ได้มาเตเตอร์
ใช่เผื่อจะชอบกัน
อ่าต่อไป
อ่ะ ของสองคนที่ผ่านมาเขาเป็นแนวแบบน่ารักหวานหวานข้างรัก
in love
แต่ส่วนตัวเลยผมอะเป็นคนชอบฟังเพลงที่เนื้อหาและชอบฟังเพลงเศร้า
เป็นไรอกหัก
ไม่ได้อกหักแต่ว่าไม่ได้อกหักไม่ได้แต่แบบเป็นคนชอบฟังเพลงเศร้าเพราะมันพอฟังแล้วเราดิ่งไปกับเพลงได้เราอินไปกับมันได้อกหักทิพย์ประมาณนั้น
โอเค อ่า
อ่า
อยากดิ่งอยากดิ่งอ่า
ไม่ได้สอบไม่ได้สอบ
เอาแบบพุ่งลงไปดิ่ง
อยากดิ่งอยากดิ่ง
ไม่ใช่คนละดิ
อ่ะก็เพลงแรกก็จะเป็นเพลงที่แบบเพลงเศร้าที่เปิดเป็นฮิตกันทั่วราชอาณาจักร
ในขอโลโมโซนิก
ไม่ใช
โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย
่ ก็
อันนี้เศร้าจริง
เป็นเพลงถ้าเราได้เจอกันอีก
อ่าอันนี้โคตรเศร้าแบบว่า
คือ ด้วยของพี่เติร์ด
อืม
tilly birds ที่เขาแต่ง
แต่ถ้าเราเจอกันอีกมันมาปีที่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันช่วงปลายปีแบบ
อ๋อก็คืออ่า
พอดีเลยมัน ยังไม่
นับไหม
อ่า
อ่า
ก็นับแหละนับแหละอ่ะ
ไม่เป็นไร อ่า
ครับผม
ยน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 
เขาเลือกมาแล้วเขาเลือกมาแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ยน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 
เออ
เออ
แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่ feel จะคล้ายๆกันก็คือวาดไว้
อ่า
ที่ไม่เคยบอกฉันอย่าร้องไห้
อ่า
อยู่ให้ได้นะเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ
ไว้
ก็จะเป็น feel แบบ
มันไม่สมหวังอ่ะเออก็คือแบบหวังกันไว้แต่ว่า
อ่า ใช่มันคือ
พี่กระเทยบ
มันไม่
อย่า
อกฉันอย่าร้องไห
ฉั นอย่า ร้องไห้
้
อ้าวแล้ว
อยู่ไม่ได้
อยู่ให้ได้
ไม่ต้อง insert
ก็ไม่
ผู้ชาย
เลยนะเพลงนี้ร้อง
ต้องอยู่
เดี๋ยว
เองแล้ว
คือสรุปคือเพลงเศร้าจะไม่เศร้าแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคเพลงต่อไป
เพลงที่สาม
ชื่อเพลงว่า จินตนาการ
นี่จะนะ
อ่า
เพลงนี้ก็ไม่ได้เศร้ามาก
มันไม่ได้เศร้ามากแต่มันก็มีความแบบความรู้สึกว่าเออหน่วงหน่วง
นวงนวง
เอ
อยู่ใน
อ
ลึกๆข้างใน
ไม่ได้สมหวังแบบ 100%ก็เป็นอะไรที่แบบกำลังตั้งความหวังอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
เป็นจินตนาการที่ฉัน
อืม
แล้วก็เพลงที่สี่เป็นเพลงที่หลายๆคนอ่ะจะมีความรู้สึกแบบนี้
คือ
เพลงถามเพื่ออะไรของวงเคลียร์
เพื่ออะไร
แต่ถามว่าอยู่ได้ไหมคือ
เอออันนี้คือแบบเลิกกันแล้วแล้วไม่ต้องมาถามอ่ะถามทำไม
คือมันแบบ คือ คุณจะจากฉันไปแล้วอะคุณจะถามว่าจะอยู่ได้ไหมจะถามเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
เออ เพื่ออะไรเออเออถามเพื่อ
เออถามเพื่อ
เออ
คุณไม่ต้องถามคุณก็อยู่ดิวะ
เออ
เออเราไม่
เออ
เออ
ต้องการคำตอบเราไม่เออ
นั่นน่ะดิยิ่งถามยิ่งเศร้า
เพราะว่าถ้าสมมติเราบอกว่าเราอยู่ไม่ได้อะเธอจะยังกลับมาอยู่กับเราไหม
อืม
มันอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ไง
ฉันจะเลือกอะไรได้ไหมเออไม่ใช่
เลือกให้เธอไม่ไปได้คนละเพลงกัน
เออเออคนละเพลงกันความหมายคล้ายๆกัน
วันนั้นก็ 2,000เหมือนกันฮะแต่ต่อ2,000
อ่า
สองพันท้วนเลยนั่น
ต้นๆเลย
อ่ะ แล้วเพลงสุดท้ายเป็นเพลงที่
สุดท้าย
น่าจะชอบที่สุดในช่วงนี้ด้วย ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
อ่าของ jeff
เออ
ของเจฟ
satur เหมือนกัน
ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที
ก็ขึ้น
ที่ชอบอ่ะเพราะว่าด้วยเนื้อเพลงแล้วพอฟังปุ๊บอ่ะแล้วเราไป search หาเพิ่มเพลงนี้มีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็เวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วย
อ่า
ก็เลยแล้วเวอร์ชันภาษาอังกฤษอ่ะก็เพราะด้วยทำออกมาแล้ว
เพราะด้วยเออเพราะด้วย
แปะ2อันเลยครับ
แบบ
อ่า
ดีครับผมนี่ก็คือเป็น
เออเปิด
playlist ของผม
นี่ถือว่าเลือกอันเดียวคุ้ม
เออเรื่องเดียวมาคุ้มอ่า
เออ ผมก็
อ่าของพี่เสือ
แล้วก็มาถึงคนสุดท้าย
มี ของผม ของผมก็คือตอนแรกผม list ไว้อะทุกเพลงที่แบบเคยฟังในปี 2022 เชี่ยกูฟังเพลงเยอะเหมือนกันนะ
เป็นไง
แต่ว่าก็คือพยายามตัดให้มันเหลืออยู่ 5 เพลง
ตอนแรก list มากี่เพลง
30-40 เพลงอะ แล้วผมก็แบบ
ฟังเยอะมากเลยนะ
เราก็ตัดแต่คือถ้าเทียบกับเพลงที่มันออกในปีนี้ก็ถือว่าน้อยอ่ะถือว่าน้อยแต่ว่าแบบ
น้อยน้อย
เราก็พยายาม
อ๋อคือบางเพลงมันอาจจะเก่ากว่านั้นแต่ว่ามันดังในปีนี้อะไรอย่างงี้ป่ะเลยตัดออก
ใช่ บางเพลงก็คือแบบไม่เคยฟังที่แบบเป็นเพลงใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเราก็แบบ
เอา
อ่า
ลองไม่ได้ฟังเราก็เลยแบบ
มาลองฟัง
พอมาลองไล่ตัดดูมันเหลืออยู่10อันดับแต่ว่าเอาแค่5อันดับเนาะเราก็จะ
เอาห้าอันดับพอเอาที่
5อันดับอันดับ5ที่รู้สึกว่าชอบคือเพลงเกินต้าน ของพิกซี่
พิกซี่ขึ้นแล้ว
จนเกิน
มีท่าเต้นด้วย
ด้วยแบบ ใช่แต่เต้นไม่ได้
อ่าโอเค
ก็คือด้วยแบบเรื่ององค์ประกอบดนตรีแล้วก็เมโลดี้ในการเลือกมาใช้ของเพลงนี้รู้สึกว่ามันฟังแล้วสบาย
อ่า
ฟังแล้วแบบเพลงมันน่ารักมากเลย
ครับ
โอ้โอเคนะ
ใช่
ใช่
ซึ่งมาต่อมาอันดับ4ก็
เป็นเพลง
First Rabbit
นะฮะ
เออ
กระต่ายตัวแรก
ผมชอบตัวดนตรีอันนั้นส่วนหนึ่งอะไรวะเนี่ย
ชอบท่อนฮุก อะไร
เอ๊
แต่ว่าชอบตัวดนตรีอยู่แล้วคือรู้สึกว่าดนตรีของเพลง
เออ
First Rabbit มันลงตัว
เออ
แล้วก็
อ่าฮะ
ตื้อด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 ื้อ
ใช่ใช่แล้วก็ตัวเนื้อร้องอะไรมันแปลออกมาดี
อืมอืม
ทำนองอะไรมันสวยอยู่แล้ว
งับไม่เยอะด้วย
ใช่
อืม
MV ก็ดีครับ
ครับ
หมายถึงอะไรดีครับใน MV
ฉาก
ไม่ใช่ center เหรอเออ้ไม่ใช่
โอ
center เหรอ
เซนเตอร์ไปยาก
อืม
ก็ดีไปยากก็
สองคนไง
ก็อันนั้นไปยากก็ดีนะ
ดี
มีสองคน
แต่ก็
แต่ฮุกดีกว่าไหม
เท่ากัน
อ่าโอเค
เออ
อันดับ3ก็จะเหมือนกับของไตเตอร์ที่เคยพูดไปแล้วคือเพลงวาดไว้ ถ้าจะบอกว่าเพลงอะไรที่แบบมันควรจะติดอยู่ใน list ของผมอะมันควรจะต้องมีเพลงเนี้ย
มันฟังบ่อยแล้วมันก็ได้ยินแล้วมันเพราะ
แล้ว มันผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบเพลงที่
ความหมายดี
ดีที่สุดเท่าที่โบกี้ปล่อยมาในปีนี้เลยอะในความรู้สึกผมนะ
อ่า อ่าอ่า
เออ
ด้วย
คือโบกี้ปล่อยมาเพลงเดียว
emotion แล้วก็
อ๋อไม่ใช่โทษโทษโทษ
หลายหลายเพลงหลายเพลง
ด้วย
แต่ emotion เพลงนี้มันดีจริง
ด้วยดนตรีด้วยเนื้อหาแล้วก็แบบ
อ่า
inner ในการสื่อสารมันออกมานะผ่านทางเพลงผ่านทาง MV อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ย
อืม เออ เพลงมัน
ถ้ามัน ถ้าเราจะไม่เอาเพลงวาดไว้มาใส่ในอันดับมันก็แบบ
ไม่ได้ใช่เออเออ
ไม่ได้วะ เราก็ต้องใส่มาจริงๆแล้วก็อันดับที่2ของผมก็จะเป็นเพลงใหม่ของ bodyslam เพลงวันสิ้นปี
พร้อมที่จะได้เดินไปกับชีวิตใหม่จากนี้ พร้อมข้ามวัน สิ้นปี ที่ไม่ช้าก็พ้นไป
อ่าก็เพิ่งออกมาเลย
อ่าเพิ่งออกมา
เพิ่งออกมา
อืมเพิ่งออกใหม่ๆเลย
เพิ่งออกมาเลย
ไม่กี่วันก่อน
ก็ จะบอกว่าเราก็เป็นแฟนคลับ bodyslam มานาน
อ่า
อืม
แล้วเพลงเนี้ย
เสื้อด้วย
ใช่ใช่ดู
เสื้อวันนี้ก็ใส่บอดี้สแลม
เสื้อก้าวคนละก้าวครับผม
อือฮะ
ก็ด้วยความที่ bodyslam มันห่างจากการออกเพลงมา 3-4 ปีแล้วอะแล้วพอออกมาเป็นเพลงเนี้ยคือดนตรีอะไรต่างๆไม่ได้เหมือนกับ
นานนานนาน
2-3 อัลบั้มที่ผ่านมา
อ๋อมันเป็น
อืม
มันเหมือนย้อนกลับไป
อะไรที่
ยุคร็อก
เป็น ยุคที่แบบมัน
เพียว
แตกต่างมันมีอิเล็กทรอนิกส์อะไรเข้ามาเพิ่มแต่ว่า
อ่า อ๋อ
ดนตรีอะไรที่แบบ มันดู soft ลงแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็น bodyslam อยู่
อ่
อ่า
แล้วด้วยเนื้อหาเพลงด้วยเมโลดี้
า
อาจจะโตขึ้นแต่งงานแล้วมีลูกแล้วก็มัน
ที่เขาเลือกมาใช้ อ่า คือ
เป็นอีกแนวหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ด้วยความที่แบบอัลบั้มก่อนหน้านี้มันพูดเรื่องชีวิตเยอะ
อืม
อืม
พอมาเป็นเพลงเปิดอัลบั้มเนี้ยเขาพูดเรื่องความรัก
อืม
อ่า
เปรียบตัวเองเหมือนกับวันสิ้นปีที่เขาแบบพร้อมจะจบไปเพื่อไปเริ่มชีวิตใหม่
อืมอืมอืม
แบบเฮ้ยมันตีความหมายแล้วไอ้ตัวเนื้อเพลงมันตีความหมายได้หลายอย่างมาก
อืม
อืม
ตีความหมายในเรื่องความรักตีความหมายในเรื่องของ กระแสความนิยมอะไรต่างๆที่แบบ
อ๋ออยู่ที่มุมมองในการที่จะมองความหมายของเพลงซึ่งมันก็เลยลึก
อยู่ที่มุมมองในการจะตี แล้ว ใช่แล้วเนื้อหาเนื้อร้องเพลงคือโหคำมันแบบผมชอบมากเลย
อืม ดีดี
เข้าใจว่าต้องเรียนรู้เข้าใจว่าต้องเข้าใจ
อ่าอยู่ที่เรียนรู้
อยู่ที่
ไม่ใช่
ที่เอา
ยอมรับอะไรวะ
ยอมรับ
โทษโทษโทษ
เนี่ย แล้วก็อันดับหนึ่งก็ เป็นเพลงที่ emotional damage
Emotional damage.
อ่ะ
อ่า damage damage
กับเรามากๆก็คือ
Dumbness
jiwaru days
อ่าฟังแล้วร้องไห้
อ่า ป๊าบ
แม้วันหนึ่งมีอะไรทำให้ใจเธอต้องเจ็บจนต้องเสียน้ำตา โปรดจงรู้เอาไว้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง
คือแบบ
กลับมาที่48อีกแล้ว number one ด้วยนะของพี่เสือเออ
กลับมาที่ 48 number one เลยผมรู้สึกว่าถ้าเพลงไหนมันจะ emotional ผมกับแฟนคลับ 48 ได้เยอะที่สุดในปีนี้คือ
เนี่ยแหละ
อ่า
เพลงนี้
อันนี้แหละ
อันนี้แม่ง impact มาก
อันนี้ก็คือจริงมันคือเรื่องจริง
ด้วยเนื้อร้องด้วยดนตรีแล้วก็ด้วย MV ที่เขานำเสนอออกมามันแบบโห
อ่าทำออกมา
ถึงขนาดว่าแฟนคลับอ่ะไม่สามารถเปิด
บ
ฟังว่นเพราะปกติอะเขาจะปั่นวิวกันแต่
อยๆได้เออ
ใช่
เพลงเนี้ยไม่สามารถปั่นวิวได้เพราะฟังแล้วขนลุกร้องไห้
มันฟังแล้วเราอินเราอินกับเนื้อหาเราอินกับ
เออเออเออ
MV ที่เราต้องเปิด
ใช่
ก็คือถือว่าเขาทำเพลงมาได้ดีมาก
ดูทุกอย่าง
ใช่แล้วแบบ
จนกระทั่งกินความรู้สึกได้อืม
รู้สึกว่าฟังมาหลายรอบมันก็จะแบบมันก็ยังทัดใจเราอยู่เหมือนเดิม
อืม
ใช่แล้วมีอีกหลายเพลงที่แบบได้ฟังในปีนี้เราชอบอาจจะเป็นเพลงเก่าๆเนี่ยมีไหมยกตัวอย่างให้
อ่ะ งั้นเดี๋ยวแปะไว้ให้ก่อนอันนี้แถมให้เป็นของพิกซี่
เพลงอันเนี้ยก็คือ
ชื่อเพลงว่า
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ใช่อันนี้คือแถมเพราะว่าถ้าส่วนตัวถ้าจะให้ใส่ไปอะถามว่าใส่ได้ไหม
อ๋อ
มุมมองความรักเมื่อกี้มันอาจจะเปลี่ยนไปเลย
อ่า
อ่ามันไม่เป็น
เออ
มันจะแบบ
แต่ว่ามัน
story ที่
เออ
ไม่อยู่ในซีรีส์นั้น
หวาน
มันไม่ได้อยู่ในซีรีส์นั้น
แต่ว่ามัน
ๆแต่ก็เป็นเพลง
แต่ว่ามันก็เป็น
แต่ถามว่าชอบ
ชอบที่ชอบ
เพลงที่
ไหมใช่ชอบชอบเป็นเพลงที่ชอบเหมือนกันแต่คือมันแค่ไม่ได้อยู่ในซีรีส์หรือ
เป็นเพลงที่ชอบอยู่เพลงหนึ่งอ่า
playlist ตรงนี้ที่รวมมา
หรือว่าเป็นเพลงที่แบบแนะนำให้ไปลองฟังดู
อ่าแถมมาให้เพราะว่าชอบดนตรี แล้วก็
อืม
คนร้อง
อืม
ที่มา featuring ด้วยก็คือส้มมาลี
อ่า
อ่า
อืม
อ่าของพี่ก้อง
ของผมตอนแรกจะมีคนไกลแต่ว่าพอคนไกลพอไปเปิดจริงๆมันอยู่หลุดจาก2022ไปแล้วก็เลยมันเลยไม่อยู่ใน list แต่ว่าเพลงเนี้ยจะเป็นเพลงที่ช่วงเนี้ยชอบฟัง
อ่า
ว่ามันเอ้ยเพราะดีเล่นกีตาร์ก็เพราะดี
อ่ะก็จะมีเพลงหนึ่งที่เพิ่งมาฟังเพิ่งมาแบบเพิ่งเคยได้ฟังทั้งที่เพลงเขาออกมาปีที่แล้วเลยน่าจะปีที่แล้ว
ลาเหรอ
ลาก่อน
อ่าว่า
ลาเธอได้สักที
เออซึ่งมันมาฮิตช่วงนี้จริงๆแต่ว่าเพลงมันออกมานานพอสมควร
อ่าใช่แล้ว แล้วเนื้อหาเพลงมันก็ตามสไตล์ผมก็ชอบเพลงเศร้าเพลงที่มันดูแบบ
ชอบดิ่งอ่ะ
มันคนเรา happy มาเยอะแล้วอะพี่เราก็แบบ
อ่า
เราเป็นคนที่
ชอบแสวงหาสิ่งที่ไม่มี
อ่าถูกต้อง
อกหัก
เสพติดความเจ็บปวด
ใช่
ผมก็จะมีถ้าอยากจะแนะนำอ่ะมีอยู่สองเพลงที่มันอยู่ใน list 10เพลงที่ผมเตรียมไว้แต่ว่ามันไม่ได้ติดอันดับหนึ่งในห้า
อ่า หนึ่งในห้าแต่อยากเอามานำ
แต่อยากจะแนะนำ
อยาก
เสนอ
ให้ฟังคือเป็นเพลงหน้าบีของคุณพี่โอ๊ตปราโมทย์ชื่อเพลงสติ
แชร์อยากแชร์
จง
อะไร
มามามาอยู่กับฉัน สติจงมาอย่าให้เธอรู้ทัน
อ๋อ
อ่า
ซึ่งเนื้อหามันแบบเฮ้ย
อ่าฮะ
ดีนะแล้วดนตรีมันจะแบบกลิ่นแบบโปเตโต้ด้วยความที่แบบพี่ฟองเบียร์เป็นคนเขียนเ
อ่าฮะ
อ่า
นื้อร้องอะไรมันก็จะแบบฟังง่ายดนตรีเมโลดี้อะไรสัมผัสอะไรมันจะดีแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่อยากจะให้ลองไปฟังคือเพลงสุดท้ายแล้วเราจะของอัตตา
อ่าฮะ อืม โอเค อัตราอ่า
คือแบบ
สัมผัสแบบโหดๆหน่อย
โห โหดมาก
อัตราที่ในเรื่องการเขียนเนื้อเพลงต้องยอมรับว่า
เขียนรามโหดมากเพลงนี้แล้วได้พี่เล็กกริซซี่คาเฟ่มาร้อง
เออ ใช่
แล้วตัว MV คือแบบมันพูดถึงเรื่องที่แบบ คนสุดท้ายคนเราก็ต้องจากโลกนี้ไปโดยที่
เออ
สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือ เราจะจำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
อืม ซึ่งมันดีฟอะมันเออ
ใช่มันเป็นความหมายที่ลึกซึ้ง
มันเป็นความหมายของปรัชญาของชีวิตเลยอะเออ
ใช่ แต่พอพูดถึงแบบโลกอ่ะก็มีอีกอันนะ
มีอะไรนะ
อ่า
ที่นึกขึ้นมาได้ของพีพีทหรืออะไรสักอย่างกาลครั้งหนึ่งบนโลก
อ่ะ
เราจะมอบความรักใดๆแก่กัน ในวันที่แตกสลายเราจะมอบความหมายดีๆให้แก่กัน
อ่
อ่า
อ่า
า
ก็
แปะไว้
มันนานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งได้มาฟัง
อ่า อ๋อใช่
ใช่ มันอาจจะนานแล้ว
บางทีมันอาจจะเป็นเพลงที่เขาออกมานานแล้วแหละ
เออแต่ว่า
เออ
แต่มัน
เราเพิ่งได้ฟังเราเพิ่งมา
เพิ่งได้ฟังในปีนี้ก็เลย
ใช่ คือ
เลยนำเสนอมา
ใช่คือผมไม่ได้เป็นคนอัปเดตแพทเพลงเยอะขนาดนั้น
อ่า
ใช่ อาจจะไม่ได้ฟังเยอะมากอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ดนตรีดีชอบดนตรีด้วยแล้วก็ชอบความหมายของเพลงด้วย
เพราะแบบเพลงเก่าๆหลายๆเพลงเราก็เพิ่งมาได้แบบมีโอกาสมานั่งฟังตรงนี้เหมือนกัน
ลองไปฟังดู ใช่ใช่ใช่
อย่างแบบทั้งรู้ก็รักชลัดเฟื่องอารมณ์ผมก็แบบเพิ่งมา
อ๋อ
อ๋อ
นั่งฟังปีนี้
อันนั้นรุ่นเดอะเลย
แต่อันเนี้ยได้มาฟังของอะตอมตอนที่ทำในจู
เออ อ๋อ
อ่า
ก็นั่นแหละครับก็เป็น
ใช่
list เพลงที่
เป็น list เพลง5อันดับในใจพวกเราแล้วกัน
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะมีแถมที่พวกเราแถม
ใช่
ใช่ใช่
ไปให้อันนี้ก็จะเป็น ความรู้สึก เพลงที่ได้ฟังของปีนี้แล้วก็รวมมาให้เป็น list เพลงของแต่ละคน
ใช่ครับ
อ่า
ใครอยากแชร์
ก็
playlist ของตัวเอง
ใคร
อ่า
ว่าเอ้ยห้าอันดับของเราในปีนี้มีเพ่ลงอะไรมั่งก็
ใช
หรือว่าเพลงที่พวกเราแนะนำชอบเพลงไหนอะไรก็มาคุยกันได้นะ
คอมเมนต์คุยกันได้
คุณหรือคุณมีเพลงที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ปีนี้แต่ว่ามันเพราะนะส่งมาให้พวกเราฟัง
ครับ เออนำเสนอได้
กันได้
ใช่ใช่
นะครับ
ถือว่าแบ่งปันกันหรือใครทำเพลงไว้แล้วอยากมาแปะก็ได้เหมือนกัน
playlist ผม ไม่ค่อย ก็แปะเออแปะได้เหมือนกัน
ได้แบ่งปันเพลงมาได้
แบ่งปันก็ได้เหมือนกัน
ผมฟังหมดผมฟังหมด
อะเรา
ฟังหมดอยู่แล้ว
ฟังหมดอยู่แล้วแต่ยิ่งอินดี้เนี่ยผมชอบฟังส่งมาเลยถ้ามีนะ
ได้ครับ เฮ้ย
เออ
ประมาณนี้นะเฮ้ยคลิปไวเหมือนกันนะ
เออคิดไว้เหมือนกันไม่ได้ยืดไม่ได้
อ่า
ไอ
รีบนอนแหละ
ยืด
ตอนพูดอะไม่ไวไม่นานหรอกไอตอนตัดเนี่ย
อ่า อ่านั่นแหละตอนตัดอ่ะสู้ๆเลยสู้ๆ
สู้
โอเคครับก็ประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้
กับเวลาช่วงเวลาประมาณ 1:30
ใช่หลังจากดู
นะฮะ
ๆหลังจากดูบอลโลกที่อาร์เจนตินาได้แชมป์
บอลโลกเสร็จ
เฮ้ย
ใช่เย
เย่
้ งั้นก็เดี๋ยวลากันไปแค่นี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ประมาณนี้ ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
เฮ้ยสวัสดีครับ
แล้วเธอจะดี
ราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่ปีหน้า ลาก่อนเจอกันปีหน้าครับผมทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรมเรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี